เริ่มกันที่การประชุมสมัชชาสหประชาชาติที่สหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้นะครับซึ่งก็มีตัวแทนจากประเทศไทยเข้าไปประชุมด้วยนะครับก็คือพลเอกธนะศักดิ์ ปฏิมาประกรนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศครับ คุณพลเอกธนะศักดิ์นะครับกล่าวภายหลังการขึ้นกล่าวถ้อยแถลงต่อที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติครั้งที่ 69 ณ มหานครนิวยอร์กนะครับประเทศสหรัฐอเมริกาว่าจากการเข้าร่วมครั้งนี้ครับทุกประเทศให้ความมั่นใจและสนับสนุนประเทศไทยพร้อมทั้งเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ไทยได้แสดงออกในความร่วมมือต่างๆในเวทีโลกอาทิเรื่องของปัญหาภาวะโลกร้อนปัญหาเชื้อไวรัสอีโบลาครับการก่อการร้ายต่างๆการพัฒนาที่ยั่งยืนที่กลุ่มอาเซียนต่างออกแถลงการร่วมมือในการพัฒนาและช่วยเหลือประชาคมโลกให้กลับสู่ความสุขและความยั่งยืนนะครับโดยถ้อยแถลงของพลเอกธนะศักดิ์นะครับกล่าวว่า พูดถึงความมั่นคงของประเทศไทยนะครับพร้อมยืนยันไทยยังคงเป็นประชาธิปไตยตามหลักสิทธิมนุษยชนด้วยความตรงไปตรงมาโปร่งใสเป็นรัฐบาลที่ดีที่จะนำไปสู่ความมั่นคงของภูมิภาคอาเซียนและประเทศไทยพร้อมจะพิจารณากับการตั้งกลุ่ม HADR ในเรื่องของการบรรเทาสาธารณภัยในอาเซียนด้วยครับ พลเอกธนะศักดิ์ยังบอกอีกนะครับว่าสำหรับการพบปะทวิภาคีกับกลุ่มต่างๆทั้งอาเซียน UN อาเซียนสหรัฐอเมริกานะครับและการพบปะกับรัฐมนตรีอาเซียนอย่างไม่เป็นทางการรวมถึงพบกับกลุ่มสภาธุรกิจสหรัฐอเมริกาอาเซียนที่ต่างมีความมั่นใจกับไทยครับทั้งนี้ยังมีโอกาสได้พบกับนายบันคีมุนเลขาธิการสหประชาชาติรวมถึงได้มีการหารือทวิภาคีกับจีนนะครับพบรัฐมนตรีต่างประเทศบาเรนและประเทศอื่นๆโดยมองว่าทุกประเทศต่างมีพันธมิตรที่ดีต่อไทยมากยิ่งขึ้นครับ ทางด้านคุณนรชิตสิงหเสนีนะครับเอกอัครราชทูตไทยผู้แทนถาวรประจำสหประชาชาติณนครนิวยอร์กนะครับกล่าวว่าตลอดระยะที่ผ่านมานะครับตนได้มีการชี้แจงถึงความจำเป็นของการบริหารประเทศของรัฐบาลชุดนี้ต่อนานาประเทศแล้วครับที่จะต้องยุติความขัดแย้งความรุนแรงที่ขณะนี้หลายฝ่ายที่ไม่เข้าใจนั้นมีจำนวนลดลงรวมถึงมีหลายประเทศได้ชื่นชมการทำงานของรัฐบาลไทยที่เกิดเสถียรภาพเกิดความสงบขึ้นที่ทั่วโลกต่างเห็นได้ชัดขึ้นนะครับขณะที่นายศรียศักดิ์พวงเกตแก้วครับปลัดกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่าการที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศมาปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในหลายๆด้านพร้อมถือเป็นโอกาสที่ดีที่ได้ชี้แจงทำความเข้าใจถึงสถานการณ์ทางการเมืองของไทยที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้เข้าร่วมประชุมในระดับผู้นำประเทศพร้อมทั้งแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จที่ไทยส่งเสริมการพัฒนาที่ยั่งยืนตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับขณะเดียวกันนะครับไทยยังแสดงถึงความรับผิดชอบในฐานะสมาชิกของสหประชาชาติด้านต่างๆด้วยนะครับ